ชมรมอาสาพัฒนา สังกัดฝ่ายบำเพ็ญประโยชน์ องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2517 เป็นองค์กรกิจกรรมนักศึกษาที่มีบทบาทและหน้าที่ในการจัดกิจกรรมในลักษณะที่มุ่งเน้นในการพัฒนาชุมชน สังคม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ที่มีความห่างไกลและทุรกันดาร ค่ายปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติวันแม่ จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นในเดือนสิงหาคมของทุกปี มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อีกทั้งยังเป็นการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของค่ายอาสาพัฒนาชนบทในปีที่ผ่านมา ค่ายอาสาพัฒนาชนบทได้จัดขึ้นในเดือนตุลาคมของทุกปี โดยในแต่ละปีจะมีการออกค่ายเพื่อสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์ให้แก่โรงเรียนหรือหมู่บ้าน และพัฒนาสถานที่ใกล้เคียง เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้กระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม และมีจิตอาสาในการช่วยเหลือชุมชนและสังคม ค่ายฝันพเนจรได้จัดขึ้นในเดือนมีนาคมของทุกปี เพื่อส่งเสริมให้เด็กในชนบท มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก และมีความต้องการที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น
ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล
อีกทั้ง ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการนำความรู้มาพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิด
จะขอเป็น นก
และประเทศชาติต่อไป
ที่พาดฟ้า เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอม
ตีนเมื่อเดินติดดินกลิ่นจะหอม ใจเมื่อพร้อมเสียสละสีจะขาว มือเปื้อนดินจะปั้นดินให้เป็นดาว ใจเหน็บหนาวจะเคี่ยวหนาวเป็นเปลวไฟ
ขอพลีตนไม่ว่าจะ
เชื่อมั่น ศรัทธา อาสาพัฒนา